ตอนนี้ก็กำลังจะแพ็คขึ้นรถจ้า ก็ดีใจกับเด็กๆนะคะ ดีใจกับเด็กๆที่เขาจะได้ของขวัญ ที่ ก็หน้าหนาวเนาะฤดูหนาว ทุกทีเราก็จะเป็นผ้าห่มนะคะ เป็นผ้าห่มอยู่แล้ว ผ้าเช็ดตัวแบบนี้ผ้าห่มผ้าเช็ดตัวน่ารักน่ารักนะคะสำหรับปีนี้ก็ ต้องบอกว่าดีใจแหละ <laughs> ต้องบอกว่าดีใจไม่ใช่ใจหายนะ <laughs> นี้ โชเฟอร์กับ อาจารย์ก็กำลัง ช่วยกันขนกับ น้อง ก็ปีนี้ก็ไม่เยอะนะ ปีนี้ เด็กก็เหลือไม่เยอะนะคะ ทุกทีก็จะเยอะกว่านี้เนาะแต่ปีนี้ก็ตามสถานการณ์แล้วนะ ก็ตามสถานการณ์ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ เล่าสู่กันฟังจ้า